อันนี้มิจะทำอะไรวันนี้มิเอมิจะโชว์อะไร อันนี้คือ Avatar World เหรอ Avatar World มันคืออะไร อ่ะ present มาเลยลูก
ชื่อ เป็น
เขียนชื่ออะไรอ่ะ มิกิแล้วยังไงต่อ มองไม่เห็นเลย
เอ๊ะเปิดแล้ว
อ่ะ เปิดมาสิ อันนี้เป็น ดี ไอ วาย นะ อืม
นี่ อันนี้เป็นติ๊กซอว์
อ่า
จะมาต่อติ๊กซอว์
อือฮึ อันนี้คือ
แต่ว่ามันจะมีอันเวล
อืม ใครเขาจะไปรู้แล้วมันติดยังไง
ตูตูตู
สรุปได้ไหม ไม่ได้ก็ไม่ต้องติดไปละ โอเค จบ ไม่ผ่าน อ่ะ มาหน้าถัดไป อ่ะ หน้าถัดไปนี่คืออะไร หืม อืม โบ กับที่คาดผม อ่า โอเค อันนี้แบบ ดี ไอ วาย เนาะ ทำเอง โอเค
มีอีกอันหนึ่งเป็นเล่ม
อ่าฮะ